มื้อนี้ไปก็คือนายนพรัตน์ทา ปัสสา เอาจุดพอจุดขึ้น ไอ้ยับเข้ามาเน่อย่าเฮ็ดมายุ่มมาย่อยหลายเข้ามาใกล้ๆพระเขาแม่ เข้ามาจ้าเข้ามา จุดขึ้นจุดขึ้น รูปภาพเพิ่นมีบ่ เออนั่นนี่พ่อใหญ่บังไว้อยู่นะบัดใด เอาหันหลัง หันหลังไปทางอาจสงฆ์แน่หันพระเขามาหาหมู่เจ้าเก้าอี้แม่ หันเก้าอี้บ่เป็นหันพระเขา หันหันเออหันขึ้นมา นั่นละเอาเอารูปตั้งใกล้ๆเด้อพ่อ ไอ้ไต้ทูบขึ้น ฝ่ายผู้แขนก็เตรียมไว้สีกเส้นเล็กเส้นน้อยให้ได้คนละสามเส้น กินท่านเป็นน้ำ อย่าสาบผูกตะไฟ กินเขาคำเดียวบ่แซ่บเด้ ลูกเต้าของพวกห้องไปเร็ว เทวานายนพรัตน์นี่ สิว่าอยู่เฮียนอยู่ซ่านอีพออีเมก็ต้องได้ใส่เงินน้ำลูกน้ำเต้าล่ะซ้ำเงินเจ็บเงินเศร้าเฮาต้องท่านให้ลูกให้เต้าเฮาได้บ้าง เออ แมน อย่ามาแลกถอเอาล่องโลน อาจุดธูปขึ้นจุเรียกกับกับ กับพนมมือไว้เด้อพนมมือถือธูปไว้อาตมาสิบข้าว่าขอคำมา หาเฮาเคยล่วงเกินหาได้ว่าเว้าเด็กตับแดกปอดลูกเต้าย่ำบ่ดับบ่ดีเนาะ <laughs> คันลูกเต้าเคยบ่ถือบ่บ่ต้องเฮาก็เอาจะได้เอาหัวสิกรรมซึ่งกันและกันน่ะนะ เอาตั้งนะโมขึ้นแม่ ฮะ เอออันนั้นล่ะก็อีพอขึ้นว่าน่ะ ถือไว้ก้อนแม่ถือไว้ก้อนเดี๋ยวสิพา ตั้งนะโมขึ้นแม่ตั้งนะโมขึ้นนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าน้ำเดบ่ให้ข่อยว่าผู้เดียวเด่น เออว่าพ่อใหญ่บอกเพิ่นว่า เออ สั่นนี่ไม่เว้ย ย่ำดาบขัวคือดายแห้งเลย เอามันครบแล้ว <laughs> บุตตะเลปะมาเทนะ ทวารตเย นะกตัง สัพพัง อัปปราทัง กามตุโนพันเต กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง กรรมทั้งสาม ที่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย พี่ชายและภรรยา พร้อมคณะญาติลูกหลาน เคยล่วงเกิน นายนพรัตน์ทาปัสสา ด้วยกายวาจาใจ ขอให้เป็นอโหสิกรรม อย่าได้เป็นบาปเป็นเวร ต่อกันและกันเลย สาธุ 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 อนุโมทามิเอาอธิษฐานเราก็ปักไปหันเด้อเอานิมนต์บานี้ครับ
จะผัดนี่ผัดหน้ามีท่าสู้ จะผัดเพียรวลิตโยหาได้ไหม กองทัพของพญามัจจุราชกาดเกรียงไกรใครจะสู้นั้นได้ไม่มีเลย
เออ เมื่อมีผมจู่จบก็คือ จากไม่ อยากพากจำต้องจากและห่างนี้ ลาแล้วเด้อ จำต้องห่างลางกันที ไม่ วันนี้ก็วันหน้า ต้องจาก กันเด ตายอีหลี ละนอ ลา
เรียนตอกภาพพอได้เบิ่งเลยลูกเต่าห่อนายนพรัตน์ก็ได้
ตายอีหลีละนอคำบ่มี
ตายไว้ตายง่ายสั่งอายุสั้นเนาะล่ะเอั
มือสิก บเต้า
้ย
ความกำลังสิเป็นบ่าวความกำลังสิได้ย้อนมาตายจอยจังเป็นกรรม ข้ามในข้ามลูกลา ไปบ่มี วันมา
มาเด้
แม่คอ
อได้นพรัตน์เอ้้ย
ยได ข้าคอ
ขอมาเอาบุญเจ้าเด้อ
ย เป่า มาคิดเห
เอาไอเมโมทนาให้ลูกให้เต้าน้ำเฮาเด้
็นเด้นอมาคิดเห็นหน้าเจ้าโอ้นอแล้วก็ซ้ำน้อง
อ
ว่ามา เด้อ นายนพ
เอาลุกลุกบัดนี้ลุกเด้อ
ราช ถาภาษา
ใส่ผ้าขาวหรือใส่ใส่ยามเพิ่นก็แล้วแต่ถนัดเอาลุกเลย
โอ้ยคันเป็นอยู่ฝากฟ้า
ลุกปุกลุกคอนนี้เอาบอกเก่าเว้าเอาเด้ อ
เพื่อนเพชรนอดินใด อยู่ไกลไกล ไทยลาวแขกจีนยวน โย อยู่ใส่น้องวิญญาณเจ้า สังขารเฮานั้นปรุงแต่งหรือ ว่าอยู่ ในเมืองนรกกาบานแดงบ่อน เข้าป่าบ่ได้ซื้อหรือเนาหองที่ใด นะว่ามา เด้อ
มาเด้ อนายนพรัตน์เอ้ย ยินเสียงหลวงพ่อเทศพ่อเล่เขามาเอาบุญเจ้าเด้
เจ้าอย่าได้หมอบล
อ
ี อยู่ป่าสวนมนต์ให้เฝ้าจรมาลาบสวนมุนทนา ด้วย มาหวดลำทานหว
มาโมทนาบุญเจ้าเด้
ย
อนายนพรัตน์
ให้ขี้คอนลอ้
ท่าปัสสาเอ ย
ยผ่านมาหอดดงเลาะบ้านอย่ากลัวญาติว่าตื่นคน เน่ เอาบัดนี้นายนพรัตน์ทาภาษาได้มาหอดแล้วกินข้าวกินน้ำน้ำพอน้ำแม่แล้วบัดนี้สิลาขึ้นเมื่อเด้อบัดนี้เด้อ ลาก่อนเด้อ สม เสือ พงไม้ นพี่น้องเก่าคอยเอ่ย คอยลาเมื่อบ้านเก่าสู่สวรรค์เดิน สันฟ้าพลายุ มนะว่าอยู่ถึงนั่นละเด้อว่า ลา เด้อ โอ้ยเฮียนอ เดิม
สาธุเด้อดวงวิญญาณของนายนพรัตน์ ท่าปัส